สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทั้งหลาย สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายค่ะ ทุกๆคนที่เขามาชมค่ะ มื้อนี้ป้ากุลมีความฝันมาเล่าสู่ฟังนะคะ ความฝันมาเล่าสู่ฟังมันสิเป็นแบบว่าย้ำบ่ค่ะ สิมาย้ำฝันเก่าบ่ค่ะ ฝันเก่าที่ว่าป้ากุลได้ขี่รถคันของป้ากุลนะคะ 3705นะ มันสิแม่นย้ำหรือมันสิเป็นไปจั่งใดค่ะ มันสิเป็นตัวใหม่ค่ะ ค่ะ สิมาเล่าให้ FC ฟังเด้อค่ะ ฝันว่ามีงานอยู่วัดที่ตะโกนมาบอกป้าสมัยก่อนน่ะค่ะ ที่ว่าตะโกนมาบอกป้าน่ะ 11 ไฮโลน่ะ ค่ะ นั่นล่ะ อยู่ในงานคนก็หลายหลาย คนเต็มวัดอยู่ ป้ากุลก็ไปงานกับลูกค่ะ ไปงานกับลูกชายกับลูกสาวค่ะ แต่ว่าคือจั่งลูกยังบ่ทันได้ใหญ่นี่ค่ะ ลูกประมาณ ป.4 ป.5 นี่ล่ะค่ะ คือจั่งลูกบ่ทันใหญ่นี่ล่ะ ประมาณ ป.4 ป.5 นี่ล่ะ บัดนี้ลูกสาวก็เลยสิเข้ามาในบ้าน อยากเข้ามาในบ้าน บ้านคุณยายน่ะค่ะ บ้านคุณยาย บ้านเลขที่ 15 น่ะ บัดนี้พอดีก็นำหาน่ะค่ะ คือจั่งลักเข้ามาในบ้านก่อนแม่กับอ้ายนี่ล่ะ เข้ามาก็นำหา ก็เลยมาพ้ออยู่ในบ้านอยู่ ป้ากุลก็เลยกลับออกไปอยู่วัดอีก ไปเที่ยวงานอยู่วัดอีกค่ะ เที่ยวงานอยู่วัดกับลูกชายค่ะ มีหมอลำมหรสพ โอ้ย ครึกครื้นขนาดค่ะ คนน่ะลึบตึบเต็มวัดค่ะ หรือว่ามันสิออกบ้านเลขที่วัดบ่ค่ะ บ้านเลขที่วัดกะ 170 ค่ะ 170 ค่ะ 170 แต่ว่าเลขรถป้ากุลก็คือ 3705 ค่ะ มีก็มี 70 คือกันอยู่ค่ะ หรือว่าย้ำบ่ หรือสิเป็นจั่งใดค่ะ กะมาเล่าสู่ FC ฟังค่ะ ล่ะ ก็คือจั่ง โอ้ย สนุกเฮฮากัน หมอลำก็ม่วนม่วนว่าซั่น ปกติป้ากุลนั่งเบิ่งหมอลำบ่ทนว่าซั่น ปกติธรรมดานี่ป้ากุลนั่งเบิ่งหมอลำบ่ทน เป็นนั่งแป๊บเดียวก็ลุกก็เข้าบ้านเลยค่ะ แต่ว่ามื้อนั้นเมื่อคืนนี่ฝันให้ว่าม่วน ม่วนคักค่ะ ม่วน ม่วนอยู่ในวัดน่ะค่ะ ม่วน ม่วนก็ยังหมอลำก็ม่วน ม่วนนี่ล่ะค่ะ ซึ่งสิเป็นอีหยัง <laughs> ค่ะ FC นั่นล่ะบ้านเลขที่ของวัดก็คือ170ค่ะ170ค่ะ170ค่ะ บ้านเลขที่วัดนะคะจำได้แล้วแต่สมัยก่อนไปถามพระอาจารย์ เพิ่นได้บอกค่ะ ฝันเห็นก็เลยถามเพิ่นก็เลยจื่อไว้ค่ะ โอ้ยตื่นแต่เช้าโพด ง่วง ค่ะล่ะมาเล่าสู่ FC ฟังนะคะ ค่ะเคยวัดนั้นเคยหมานเด้ค่ะโดนโดนแล้วบ่ค่อยได้ฝันค่ะ วัดนั้นป้ากุลหมานเด้ ที่โดนโดแต่สมัยก่อนน่ะแต่2 ปี แต่2 ปีที่แล้วนะคะ วัดที่ว่าตะโกนมา11ไฮโลน่ะมันก็ออก11น่ะค่ะ มันก็ออก11ค่ะ11ไฮโลว่าซั่น ป้ากุลก็ไปนำ ก็ได้อยู่ค่ะได้11อยู่ได้11ไฮโล11ไฮโลได้อยู่ค่ะ เป็นอัน น้องแนน ได้หลายค่ะน้องแนนที่ลูกอันของอัน รวยบ่เลิกนะคะ เพิ่นได้หลายงวดนั้นค่ะเพิ่นถูกเลข4โตค่ะเพิ่นได้4โตนำค่ะ ก็เลย มา เว้าสู่ฟังห่ามัน โอ้ยสาธุขอให้มันแม่นแหน่เนาะค่ะเนาะ อยากให้แม่นๆแหน่ๆให้ เข้าจัก2-3งวดนี่ก็สิพอได้เฮอยู่งวดแรกก็สิ บ่ปานใดงวด2งวด3นี่เนาะ ค่ะ แต่งวดว่างหั้น ฝันป้ากุลฝันนี่บ่เข้าค่ะบ่เข้า เลย14โอ้15น่ะค่ะบ่เข้าแต่เพิ่นสิมางวดนี้ก็ ป้ากุลก็สินำคือเก่าล่ะค่ะเพราะว่าซื้อรัฐบาลไว้ <coughs> ซื้อรัฐบาลไว้3งวด4งวดติดกันแล้วค่ะมันยังบ่ออกแต่งวดนี้ก็ว่าสิบ่เผลอดอก จักสิออกบ่ออกสิ115น่ะค่ะ เพราะว่ามันเกี่ยวกันอีกค่ะ มันเกี่ยวกันกับฝันนั่นอีกฝัน เกี่ยวกับบ้านเลขที่ของคุณยายอีกค่ะ แต่ว่า ที่ฝันแน่ๆก็ที่ฝันไป2ฝันนี่ก็ป้ากุลก็ คิดว่ามั่นใจเลขรถค่ะเลขรถกับเลขอัน ภูมิวัดนี่ล่ะ ภูมิวัดที่ป้ากุลที่เคยตะโกนมาให้ บอกป้านะคะ ที่ตะโกนมา19เด้อว่าซั่นมันออก16ค่ะ เที่ยวก่อนน่ะค่ะออก19เด้อว่าซั่นออก16ก็ซื้อกันไว้อยู่ค่ะเลข6กับเลข9มันก็ ลักษณะคล้ายๆกัน ช่วงงวดนั้นก็ได้อยู่ค่ะ ก็คือแต่ว่าเที่ยวนี้บ่แม่นตะโกน บ่ได้ตะโกนมาก็คือเป็นแบบว่า เป็นงานครึกครื้นน่ะค่ะ เป็นงานครึกครื้นกว่าอั่นตะโกนว่า11ไฮโลค่ะ เป็นครึกครื้นคนหลายคนมีฮอดมวยค่ะ มีฮอดเวทีมวย สมัยก่อนตีมวยดีดีเนี่ยอั่นบ้านเราจัดมวยดีดี สมัยก่อนบุญเดือนสี่สมัยก่อนบุญผะเหวดนะคะ ในฝันก็มีฮอดเวทีมวยมีฮอดอิหยังพู้นแหล้วค่ะ ไปจอบๆแนมๆเบิ่งแหน่เด้อค่ะเด้อ หามันส่งท้ายให้เราโชคปี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ เดือนธันวานี่ เดือนธันวานี่ปกติหมานอยู่เดะค่ะ แต่ละคนก็สิหมานอยู่ค่ะส่งท้ายพอได้เฮอยู่เดะ พอได้กินปีใหม่อยู่เดะค่ะ <laughs> ในปีกายนี้ในระยะที่ว่าวันที่1ถึงวันที่30เนี่ยค่ะ มันออก3เที่ยแล้วค่ะ เลขงวดนี้ออกคุ้มค่าอีหลี ออก3เลขเดือนธันวานี่ ออก3เทื่อค่ะ วันที่1วันที่16แล้วก็วันที่30ค่ะ ในระยะนี้ล่ะป้ากุนเคยถูกอยู่ค่ะ เคยถูกอยู่งวดหนึ่งในเดือนของเดือนนี้ค่ะ <laughs> งวดนี้สิคือบ่ค่ะก็ ฝากทุกๆคนไว้พิจารณาค่ะ อันนี้มันก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะบ่ได้การันตีว่ามันต้อง ออกเป๊ะค่ะป้ากุลก็บ่ได้การันตีดอกคันป้ากุลรู้ป้ากุลก็เอาผู้เดียวเท่านั้นล่ะ <laughs> อันนี้ก็มันก็เป็นแค่แนวทางที่มาเล่าความฝันให้กันฟังค่ะ ก็ นั่นล่ะค่ะ หนาวแล้วค่ะป้ากุลได้ใส่เสื้อแขนยาวแล้วเสื้อกันหนาวแล้วหนาวแล้ว หนาวแล้วบ้านป้ากุลค่ะ ลมยามคืนลมค่ะ ลมพัด ฝุ่นก็หลายค่ะฝุ่นก็หลายลมก็แรงค่ะอยู่ทุ่งแฮ่งลมแรงค่ะ ก็ยามมื้อแลงก็เข้าไปกินข้าวในบ้านซุมื้อล่ะ ก็ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสิมามีประชาชนลาวมาฝากเด้อค่ะเด้อมีประชาชนลาวมาฝากแล้วก็สันติภาพมาฝากค่ะ เดี๋ยวสิคลิปต่อไปค่ะ ค่ะ พยายามลงดูอยู่ค่ะ พยายามสิลงให้ดูเพราะว่า อยากมี ผู้มาติดตามหลายค่ะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ